ค่ะ สวัสดีค่ะ แมวสุรัตน์บอนสีนะคะ วันนี้ จะพามาชมคุณสามีทำงานกันนะคะ กำลังงัดแงะชิ้นผ่าของแมวอยู่นะคะไปดูกัน ค่ะ ตอนนี้คุณสามีกำลังนั่งปลูกชิ้นผ่าให้แมวอยู่นะ นี่ค่ะ อันนี้อะไรอะเฮีย
ณ เมืองนนท์
ณเมืองนนท์นะคะ ชิ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้แล้วลอง ด้วยแค่สตาร์เกิลจีนะคะรากเขายังไม่เยอะไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ เนี่ยใส่แค่สตาร์เกิลจีกันลายแดงก็พอค่ะ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ เนี่ยเขาดูนี่ก่อนดี เนี่ยค่ะ ชิ้นผ่าที่เราจะเอาไป ทำการ ย้ายใส่กระถาง4 นิ้วนะคะ เนี่ย อันนี้ สาวนครชัยศรี ดูดิฐานนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ดารานพรัตน์นะคะ นี่ ป้ายมาแล้ว
เพชรมาริน
แล้วก็
เพชรมาริน
มณีนารานะคะ สามี แล้วก็อันนี้นางรากสด นี่ นะคะ นางรากสด ป้ายมาแล้ว อันนี้รักเอยค่ะ ขออนุญาตแง้มรักเอย รักเอยก็กัดสีมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นผ่า ที่แมวนั่นไว้ ผ่าไว้ วันนี้งานช่วงเช้าของแมวก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู อีกตู้หนึ่ง
ดูนู่นเลย
นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มุมนู่นสีแดงเลย ชายชนจ้า เนี่ย นี่จ้ะ อันนี้ศิลา หุ้มทองน่าสวยมาก อันนี้แมวเตรียมไปขายที่โลตัสนะคะ โลตัสปากช่อง นี่ อันนี้ อะไรดีอ่ะ อันนี้มะพร้าวทะเลทรายจ้า นี่งาช้าง ส่วนต้นนี้คือ ประยงแคระค่ะ ดอกเต็มเลยค่ะ ดอกก็มีกลิ่นหอมมากนะคะ อันนี้โตช้า แต่เลี้ยงง่าย อันนี้คือ ลูกไม้ ที่มันแมวปลูกลงในกระบะอะแล้วเอามาย้ายใส่กระถาง6 นิ้วนะคะเนี่ย อันนี้สีสวยมากเลยอะ งานสวนส่วนมากแมวจะทำช่วงเช้า แล้วก็ ช่วงบ่ายตอนไม่มีแดดนะคะ นี่อันนี้ลูกรักของแมวนะ นี่ อันนี้เจ้าปอแก้ว รักเอ้ย อันนี้ไว้เตรียมตั้งแม่นะคะเนี่ย ดารานพรัตน์นี่เก็บไว้ตั้งแม่ มีแค่นี้แหละส่วนเนี้ย อันนี้ ทิพวาลี ทรัพย์เจริญ อันนี้เป็น อะไรนะ เป็นเจ้าปอแก้วกับสมิหลา เป็นลูกไม้ผสมกัน อันนี้มณีนาราค่ะ ไม่รู้จะขาไปถึงไหน ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่บรรยากาศในสวนหน้าบ้าน มันจะมีดิน คุณสามีกำลังนั่งทำงานอยู่ สำหรับวันนี้ แม่ก็มาอัปเดตชีวิตตอนช่วงเช้าของแมวประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ของแมวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะมีความสุขในการทำบุญวันนี้นะคะ